ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ วัด ปู่ถมดินนะครับ ซึ่งมาตามตัวเลขแนวทางนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับบ่ได้มาช่วงกลางวันคือเพิ่นนะครับได้มากลางคืนนะครับเนาะ ได้มากลางคืนเอาสรุปบัตรสุดท้ายบัตรแขนๆนะครับลูกไส้หลามุ่นโปเนาะครับเนาะ ตัวแขนๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอามาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นกะทำกิจของสงฆ์เพิ่งจะเสร็จจะแล้วนะครับเนาะ กะมาเข้าไปกราบนมัสการเพื่อขอตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่นะครับ ว่าหลวงปู่เพิ่นจะมีแนวทางเด็ดๆดีๆ ฝาก เอฟ ซี เป็นตัวใดนะครับ มาเข้าไป ทางด้านในนำกันนะครับ
โอ้ยแมวมันแตก
กราบ กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
สาธุ
โอ้มื้อนี้ก็ได้มาคำมาเหมือนเนาะครับเนาะมาถาหลวงปู่กลัวคนที่ ทำภารกิจของสงฆ์แล้วนะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ทองใส
วันนี้วันที่สามสามสิบครับ
อ่า ทำไมก็มาค่ำแท้
ติดธุระอยู่นะครับผมปู่
นี่แหละเลขหลวงปู่ที่ปล่อยไปก่อนนะนี่แหละนี่แหละเลขหลวงปู่ที่ปล่อยไปก่อนนะ
มาเอาแขนแขน อ๋อห้าสองแปดห้า
อืม
เก้าหนึ่งเจ็ดสี่
อืม อ่า
เจ็ดหนึ่ง
อ่า
เจ็ดแปด
อ่า
เก้าสอง
อ่า
นะครับหลวงปู่
ถ้าเลขหลวงปู่ถมดินงวดนี้ไม่ถูกมาเอาเงินคืนนะ
โอ้โห
ทองใส
หลวงหลวงปู่มั่นใจ
อ่าถ้าเลขไม่ถูกเนี่ยที่หลวงปู่ให้ไปเนี่ยไม่ถูกนะมาเอาเงินคืน
นะครับ ครับ
อ่านี่
อ๋อโอ้ปู่ สรุปโค้งสุดท้ายเน้นๆนะครับ
อ่า ใครซื้อเลขไม่ถูกแล้วมาเอาเงินคืนกับหลวงปู่ถมดินเด้อ อืม
ถ้าไม่ถูกหลวงปู่คืนตังให้นะครับเอฟ
อ่า
ซี ทุกท่านครับ
อ่าแต่ว่าอย่าตัวมันออกจะไปตัดทิ้งนะ
ครับผม
อืม อืมฟันคักป่านนี้นะไม่ถูกจะ ให้มันรู้ไปทองใส
ครับผม
อ่าหลวงปู่ฝันคักป่านนี้ถ้าไม่ออกนี่ให้มันรู้ไป
ครับ
อ่านี่ล่ะ เห็นไหมเนี่ย
ห้าสองแปดห้า เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปด
อืม อืม อืม
เก้าสองนะครับเด้อเอฟ
อืมอันนี้เลขล่างนะเนี่ยการบนด้วย
ซี ทุกท่านครับ โอ้ อ๋อเน้นล่าง แต่ว่าการบนไม่นำมันบ่ครับหลวงปู่
การบน อ่า
ครับผม
นี่ล่ะ
อ๋ออันนี้มาหมัดมาดนะครับ
อืม
ห้าเจ็ดสาม
อืม
หกแปดสาม
อ่า
เก้าเก้า
ถ้าเกิดใครซื้อแล้ว
เก้าหก
ไม่ถูกหวยอยู่นี่นะ มาเอาเงินกับปู่ถมดินคืนเด้อ
ครับผม
เด้อทองใสเด้อ
ครับผม
อ่า ให้ปานนี้ยังไม่ถูกเลยครับ มาเอาเงินคืนไปจากกับปู่ถมดิน
ครับผม
อืมเข้าใจเนาะ
ครับ
อืม
เข้าใจครับหลวงปู่ครับ
อ่า
หลวงปู่มั่นใจขนาดนี้นะครับเด้อซี่ทุกท่านครับ
นี่ละ มั่นใจ อ่า
เอารีบหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเด้อ
อืม อ่า
ห้าเจ็ดสามนะครับแล้วก็หกแปดสามนะครับ
อืม
ส่วนสองตัวก็คือเก้าเก้า เก้าหก แล้วก็หกหกนะครับ
อืม
ขอส่วนนี้
เก้าหนึ่งเก้าสองนะเห็นไหมนะ
ลุง ครับผม
เห็นไหมเก้าหนึ่งเก้าสองนะ
เก้าหนึ่งเก้าสอง
อ่า เก้าเก้า
แสดงว่าปูปูเน้นหลักเก้านะครับ
อ่า
ในงวดนี้เน้นเก้า
อืม
ครับผมเน้นเก้า
อ่า
เอาเป็นเลขอัน นิมิตฝันมันมาดเลยบ่ครับหลวงปู่
อ่าหลวงปู่ฝันเห็นเขาเล่นไฮโลให้เปิดไฮโลมาเห็นหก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 เก้าเก้านะ
ครับผม
อ่า หกสองตัวเก้าสองตัว อืมมันหกเก้าเก้าหกบอกเก้าเก้าบอกหรือว่าหกสองบอกเก้าสองบอกนะเก้าหนึ่งเก้าสองบอก เห็นไหมนะ
ครับ
ใครซื้อแล้วยังไม่ถูกนี่มาเอาเงินกับปู่ถมดินคืน
ครับผม
ได้ยินไหมทองใส
ครับผม
อ่า ใครอยากให้ทองใสไปตามหวยที่ไหนก็เอาเงินค่าน้ำมันรถให้ทองใสหน่อย เออ
ครับ
ให้แต่ทองใสไปตามหวยมาให้ อืมถูกหวยแล้วก็ไม่ช่วยค่าน้ำมันทองใสไหม เลยมาค่ำน้ำน้ำมันหมดได้ยินข่าวว่าน้ำมันหมดที่ไหนว่า
ครับผม
เมียซุกท้ายรถอยู่ตังแยงตังแยงอยู่
น้ำมันหมดแล้วครับช่วงนี้
โอ
มีแต่ไป้ครับไปครับหลวงปู่
ย
เดินทางไกล
เออ ทองใสเดินทางไกลเอฟ
แทบจะบ่มีทุนแล้วครับ
ซี ทั้งทั้งหลายนี่ช่วยทองใสเด้อเมื่อวันนี้เห็นซุกรถเข้ามาหน้าประตูวัดอยู่ เมียซุก เออ นึกว่ารถนึกว่ารถเสียที่ไหนบอกหลวงปู่รถน้ำมันหมดอยู่นี่โอ
น้ำมันหม้ด
ย ถ้าซื้อเลขหลวงปู่ถมดินไม่ออกไม่ถูกแล้วก็ มาเอาเงินคืนได้เนี่ยนี่
ครับ
นี่ ถ้าไม่ถูกแล้วก็มาเอาเงินคืนจากปู่ถมดินได้
ครับผม
ถ้าถือแล้วเอาเงินค่าน้ำมันให้ทองใสหน่อย ช่วยหลวงปู่หน่อย
ช่วงนี้กำลังแย่
อืม
ห้าเจ็ดสาม หกแปดสามอ๋อมี
อืม
มีแค่สองหางนี่มันบ่ครับหลวงปู่
อ่า
สามตัวสองหางนะครับ
เก้าเก้า เก้าเก้าหกหกเก้าหกล่ะ
ครับผม
อ่า นั่นล่ะเบอร์โทร เบอร์โทรหลวงปู่ เบอร์ธนาคารหลวงปู่
ครับ
อ่า เบอร์โทรหลวงปู่ เบอร์ธนาคารหลวงปู่ อืม แต่เบอร์ธนาคารทองใสอยู่ไหนบ่นี่ เขาจะโอนเงินให้ค่าน้ำมันก็ยัง ไม่มีเบอร์ธนาคารอยู่นี่ โอนไปทั้ง
มีครับแต่ไม่ลง <laughs> ไม่กล้าจะลงครับ
อืม อืม เอฟ ซี ทั้งหลายที่ดูรายการทองใสพารวยอยู่เนี่ย เออ ไปที่ไหนก็ไปตามหา เลขมาให้ เอฟ ซี ดู ค่าน้ำมันก็ไม่มี เออ วันนี้ซุกรถเมียซุกเข็นรถเข้ามา ผัวนั่งขับเมียเข็นรถเข้ามา นึกว่ารถเสีย ที่ไหนได้บอกว่าหลวงพ่อรถน้ำมันหมด โอ้ย
ดีนะครับมาหมดอยู่ในวัด
อ่า ถ้าหมดที่อื่นแล้วเลยล่ะ
ครับ
ทองใสเอ้ย
ถ้าทางขึ้นเนินไปไม่ได้เลยครับ
อืม อ่า
เขียนใหม่
อืม
นี่เป็นทางลาดเอียง
เอาเอาเบอร์ธนาคารขึ้นหน่อยเด้ เบอร์ธนาคารเจ้า เออ เขาถ้าเกิดเขาช่วยค่าน้ำมันรถจะเอาที่ไหน โอนมาหาหลวงปู่หรือบอกโอนมาหาหลวงปู่หลวงปู่ไม่ให้เด้
<laughs> โอนหาหลวงปู่เลยครับ
<laughs> หลวงปู่เอาเงินก่อสร้างได้ทำกุฏิได้ตอนนี้ ตอนนี้หลวงปู่ก็ทำกุฏิได้
อ๋อต่อไปจะทำกุฏิ
อืม ไม่ทำกุฏิแล้วเสาหลังข้างหลังนะ
อ๋อครับผม
ก็ขาดปัจจัยอยู่หรอก อ่า
ครับ
อืม ถ้าเกิดเขาจะโอนเงินช่วยค่าน้ำมันทองใสทองใสอยู่ไหนละบัดนี้ อืม เบอร์อะไรนะทองใส อืม
ศูนย์หนึ่งเก้า
เอามาวางใส่ได้ อืม นี่นะใครจะช่วยค่าน้ำมันทองใสนะ เออทองใสวันนี้ทองใสน้ำมันหมด เข็นรถเข้ามาหาหลวงปู่นี่
ไปถึงวัดครับ
โอ้ถ้าหมดที่อื่นมันตกไกลได้นะเท่าไหร่นี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ห้า
เก้า
สองแปดหนึ่ง สามแปดหกหก อ้าว อืม
ธกสครับ
อ่า ธกสนะใครจะโอนช่วยค่าน้ำมันทองใส อืมวันนี้ทองใส น้ำมันหมดอยู่หน้าวัดหลวงปู่เข็นเข้ามาเลยมาค่ำอ่า นี่ล่ะ จำไว้โชว์ให้เขาดูไหมโชว์ใกล้ๆมันไม่เห็นเนี่ยนะทองใส
เห็นครับผม
ไม่ยกอันนี้ขึ้นเห็น
เห็นครับ
อืม อืมนั่นแหละ นี่นะใครจะช่วยค่าน้ำมันทองใสนะ ศูนย์เก้า ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองแปดหนึ่ง สามแปดหกหกธกสนั่นนี่ธกสนี่ อันนี้เลขหลวงปู่อ่า อืม อืม วันนี้ถ้าซื้อไม่ถูกนี่มาเอาเงินคืนครับหลวงปู่เด้อต้องใส่
ครับ
<laughs> นี่แหละ เข้าใจนะทองใส
ครับผม
อ่าอ่าเข้าใจนะ นี่แหละ อืม
สองตัวยังไม่เขียนเลยของหลวงปู่
อืม
ชุดแรกครับชุด
เอาละ
ชุดแรกเอาเอาลงไว้บ่ เขียนไว้กันนะ
อืม
จักแล้วบ่รู้นำเด้อ
โอ้ยังยังยัง
เอาเอา นี่แหละนี่แหละนี่นี่แหละสองตัวน่ะ
ชุดแรก ครับ
เออชุดแรกที่ปล่อยไปนะเลขล่างน่ะ
โอ
อืม้ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเก้าเนี่ย
เมื่อนั้นผมกับบ่ได้มาอีกครับนี่
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเก้าเนี่ย
ชุดนี้บ่ได้มาผมเลยมาแต่ชุดแรกครับ
อืม เก้าเก้าเนี่ย เอาเพียงแค่นี้นะทองใส
ครับผม
อ่า
รีบมาหาหลวงปู่
ให้รีบซื้อรีบซื้อ ซื้อมากได้มากซื้อน้อยได้น้อย
ครับผม
เอา อ่าแค่นี้นะ
ครับกราบขอบพระคุณครับสุาธุ
อ่าสาธ อ่าอ่าอ่า